สวัสดีครับคุณผู้ชมในนี้ในเกม SCP-87 บรรยากาศยังกับคน OP นะครับ โอ้ทำไมเห็นเมาส์เลย ตัวเกม ไม่มีอะไรเลย กราฟิกง่ายๆ เดินลงบันไดไปเรื่อยๆ อุ้ยติด เนี่ยชั้นหนึ่ง ชั้นสองนะครับ วิ่งก็ไม่ได้ด้วย กระโดดได้เดียว โอ้ติดมันติดราวบันได ลงมาชั้นสี่ก็ยังไม่เจออะไร ชั้นห้า เอ๊ะไม่ใช่ เกม มันคือเกม เดี๋ยวก็รู้ ชั้นเจ็ดแล้ว เงียบไปเงียบไป เดินลงมาเงียบ
คืออะไรอะพี่
เงียบไว้เงียบไว้ เมื่อกี้ชั้นอะไร ชั้นเจ็ดชั้นแปด อ๋อชั้นแปด ชั้นเก้าแล้ว ชั้นเก้ายังก็ไม่เจอ ชั้น10เฮ้ย ชั้น12แล้วไม่เจออะไรเลยโอ้ ฮะ ยืนดู ผี ยืนดูเฉย ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่ ผีหลอก ผีมีผีด้วยนะเว้ย เกมเกมนี้มีผีด้วยนะเว้ย เกมนี้ผมแนะนำให้เล่นคนเดียวครับ เล่นคนเดียว จะได้บรรยากาศมาเล่นตอนกลางคืน15ชั้นแล้ว เฮ้ยอย่าไปไหนนะกลัวอยู่ด้วยกันเนี่ย กลัว สาวดนตรีมาแล้ว เริ่มมองไม่เห็นข้างล่าง ชั้น17เฮ้ยไปไหน เฮ้ย ไปไหนกัน อยู่กับกูก่อน ไป โอ้ ชั้น19จะเจออะไรไหม19ยังไม่เจออะไร โอ้ ปวดหัวเลย โอ้โห หัวตก เสียงอะไรวะ ชั้นที่20แล้ว ยัง เฮ้ยไปไหน ชั้นที่20 21เฮ้ยอะไร ผมไม่รู้จะหยิบเกมนี้มาเล่นทำไม ชอบจริงๆเลย horror game เลย22แล้วนะครับคุณผู้ชม คลิปนี้จะยาวขนาดไหน เราจะเจอ23โอเคต้องเงียบไป24แล้ว เสียงอะไรอ่ะ ว่าผมได้ยินเสียง ใครหายใจ ชั้น25นี่มัน
นี่เท่าไหร่แล้ว
25ไปไหนกัน เริ่มมองไม่เห็น ชั้นข้างล่างๆนะ ชั้น26นะ ไม่รู้จะพูดทำไม เลขก็มีบอกอยู่ โอ้โห ถอยหลังไม่ได้เอ้ย โอ้ถอยหลังไม่ได้ โอ้โหตายแล้วอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยตกใจเชี่ย แค่เงาก็ตกใจ
ผมก็ตกใจ
โอ้โอ้โอ้ ชั้นที่27แม่งเจอแล้วครับ เดี๋ยวจะไปได้กันจะไปกันได้กี่ชั้น18เฮ้ยหายไปไหนคนนึงอ่ะเอา ลง มาดูเร็ว อยู่ด้วยกัน
มันทำอยู่ ก็ไม่เคยมันน่ากลัวมาก
มันไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
มันคืออะไร
มันคือผีอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แม่งอย่างกับ Slender เลยครับตัวก็สูงเลย แม่งเดิน แม่งเดินถอยหลังไม่ได้ด้วยครับ เกมนี้ ชั้นที่30นะครับ โอ้ยแม่งคล้ายๆเบบี้บูไอ้ตัวที่ยืนโบกมือ เบบี้บูแคสมารอบนี้ มองไม่เห็นอะไรเลยมืดทั้งจอเลิกแคสเลย32ใช่มันมืดมาก เสียงเบาๆนะ เฮ้ยหันหน้าไปไหนกัน ยัง ว่าผมได้ยินเสียงอะไรบาง อย่างครับ ทำไมเริ่มมองชั้นล่างๆไม่เห็น ผมถือไฟฉายอยู่เนี่ย เฮ้ย ได้ยินเสียงคนเดินบนบันได ได้ยินเสียงเดิน ขนลุก 7
ที่
ว่า
ประจำเลย
เปล่า นี่เล่นครั้งแรก ตกใจเงา38ว่า40ผมโดนแน่ๆเลย
ที่เท่าไหร่
มาดูดิ หมดหลังเก้าอี้ทำไม ยังไม่ถึง ดูเลขด้วย พูดถึงกราฟิกตัวเกม มันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ โอ้ เดิน วนลูปไปวนลูปมา
ที่เขา
เฮ้ยโอ้ โหตายแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เกมสัมผัสได้ว่ามีพลังงานบางอย่าง ผมจะเดินลงไปแล้วเฮ้ยมองกดเดินให้หน่อยดิ เฮ้ยเดี๋ยวมากดเดินให้หน่อย กดตัวเนี้ยกดตัวเนี้ย กดปุ่มเนี้ย W เนี่ย กดเดินไปเลยอย่าหันหน้าหนีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอ้ยหนีไม่ได้ด้วยถอยหลังไม่ได้ถอยแล้ว เออโอ้ย